สวัสดีครับเพจ Accossato Thailand ยินดีต้อนรับนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงคาลิเปอร์ของรถเล็กนะครับ รถเล็กก็คือตั้งแต่ สี่ร้อยซีซี ลงมาจะเป็นประเภทสกูตเตอร์สปอร์ตหรือว่าจะเป็นรถแต่งซิ่งแต่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะมีคาลิเปอร์มาให้เลือกหลายตัวเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยตัวสเปคท็อปสุดสำหรับรถคลาสเล็กนะครับ ก็คือคาลิเปอร์สองตัวนี้คือ พี แซด ศูนย์ศูนย์หก กับ พี แซด ศูนย์ศูนย์แปด นะครับสองตัวนี้จะเป็นขาเรเดียลขนาด หกสิบ มิล สามารถใช้ได้ทั้งเป็นคาลิเปอร์หน้าแล้วก็คาลิเปอร์หลังนะครับ แล้วแต่จะเอาไปแปลงกันสองตัวนี้สเปคจะใกล้เคียงกันนะครับ จะต่างกันแค่ขนาดลูกสูบ ตัวบอดี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี หกศูนย์หกแปด ที หก นะครับ สลักไทเทเนียม ลูกสูบไทเทเนียม ตัวนี้จะเป็นลูกสูบขนาด สามสิบสี่ มิลนะครับ ลูกสูบไทเทเนียมเจาะรูเซาะร่องไล่เบานะครับ แล้วก็ระบายความร้อนเร็ว แล้วก็จะให้ตัวล็อกแล้วก็ตัวถังผ้าเบรกมาในชุดนะครับ อันนี้ครบชุด ส่วน พี แซด ศูนย์ศูนย์แปด ตัวนี้นะครับ ลูกสูบจะขนาดเล็กกว่า ตัวนี้จะเป็นลูกสูบขนาด ยี่สิบเก้าจุดห้า เป็นลูกสูบไทเทเนียมเหมือนกัน เจาะรูเซาะร่องไล่เบาเหมือนกัน ก็คือ สองตัวนี้จะเป็นสเปคเดียวกันนะครับ เป็น ซี เอ็น ซี Monoblock ลูกสูบไทเทเนียม สลักไทเทเนียม ต่างกันแค่ อันนี้ลูกสูบใหญ่ อันนี้ลูกสูบเล็ก เลือกเอาตามที่ชอบนะครับ ราคา สองตัวนี้เท่ากันนะครับ ก็คือว่า ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อข้างนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งข้างซ้ายและข้างขวาเลือกข้างได้นะครับถัดมาจะเป็นสเปคใน Moto ทรี เหมือนกัน แต่จะเป็นสเปค Moto ทรี ที่ราคาย่อมเยานะครับ จะเป็น พี แซด ศูนย์ศูนย์เก้า คือ สอง ตัวนี้นะครับ พี แซด ศูนย์ศูนย์เก้า จะมีทั้งข้างซ้ายและข้างขวา เป็นขาเรเดียล หกสิบ มิลเหมือนกันนะครับ ขนาดลูกสูบ สามสิบสี่ มิล แต่ตัวนี้ลูกสูบจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จะเป็นงานบอดี้ที่เป็น ซี เอ็น ซี แบบประกบ สอง ชิ้นนะครับ จะต่างจากตัวนี้ที่เป็นโมโนบล็อกนะครับ ก็ราคาก็จะประหยัดมากขึ้นสำหรับคนที่อยากได้สเปค Moto ทรี Moto ทู แล้วอยากได้ราคาที่มันสามารถจับต้องได้มากขึ้น ตัวนี้แนะนำนะครับ พี แซด ศูนย์ศูนย์เก้า สองตัวนี้นะครับ อยู่ที่ข้างละ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จะได้งาน ซี เอ็น ซี ลูกสูบอลูมิเนียมขนาด สามสิบสี่ มิล ขาเรเดียล สลักจะเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกสลักมาให้เหมือนกัน สเปคเหมือนกันเกือบทุกอย่าง ยกเว้นแค่ว่าจะเป็นคาลิเปอร์แบบประกบ สอง ชิ้นนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นคาลิเปอร์สำหรับพิทไบค์หรือว่ารถคาร์ดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซีซี ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น พี แซด ศูนย์หนึ่งเจ็ด และ พี แซด ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ทำมาใกล้เคียงกัน ก็คือว่าตัวนี้จะเป็นขาเรเดียลขนาด สี่สิบห้า มิล ลูกสูบจิ๋วๆนะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ มิล สอง pot หรือถ้าอยากได้ประสิทธิภาพการเบรกมากขึ้นหน่อยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ พี แซด ศูนย์ หนึ่ง ซี จะเป็นลูกสูบ ยี่สิบสี่ มิล แต่จะเป็น C pot นะครับสองตัวนี้เป็นขาเรเดียลเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี เหมือนกันนะครับ เป็น ซี เอ็น ซี สองชิ้นประกบกัน ราคา พี แซด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทสำหรับใครที่อยากได้ปั๊ม ซี เอ็น ซี เอาไปใส่รถซิ่งรถเล็กนะครับ ตัวนี้แนะนำหรือถ้าอยากได้ performance มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง พี แซด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ตัวนี้ราคาอยู่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ราคาก็ไม่หนีกันมาก สองตัวนี้จะเป็นคาลิเปอร์หลังนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปแปลงเป็นคาลิเปอร์หน้าก็ได้เหมือนกัน จะเป็น พี แซด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ตัวนี้ แล้วก็ พี แซด ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง สอง ตัวนี้ก็คือว่าขนาดแล้วก็ความยากง่ายในการแปลงนะครับ ตัว พี แซด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ ข้อจุดเด่นของมันก็คือว่าน็อตไล่ลม หรือว่าน็อตบรรโจเนี่ยมันสามารถสลับฝั่งได้นะครับ ก็คือว่าถ้าใครจะเอาไปแปลงเป็นคาลิเปอร์หน้า ก็สามารถใช้เป็นข้างซ้าย หรือว่าข้างขวาก็ได้ เราก็แค่สลับน็อตไล่ลมขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ ส่วนขนาดลูกสูบจะเป็นลูกสูบขนาด สามสิบสี่ มิล เป็นวัสดุอลูมิเนียมเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้จะเหมาะเป็นปั๊มหลังมากกว่านะครับ แต่ถ้าอยากจะเอาไปใช้เป็นปั๊มหน้าก็ได้นะครับ แต่อาจจะไล่ลมยากนิดนึง เพราะตัวไล่ลมเนี่ยจะอยู่ข้างหลัง ขนาดลูกสูบเป็นอลูมิเนียม สามสิบสี่ มิลเหมือนกัน อยู่ที่ว่าชอบสไตล์แบบไหน ราคาเท่ากัน สองตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท อยู่ที่ว่าอยากได้สไตล์แบบไหนเอาไปติดรถ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นคาลิเปอร์หน้าสำหรับคลาสไม่เกิน สามร้อย ซีซี หรือว่า สี่ร้อย ซีซี จะเป็นคาลิเปอร์ พี แซด ศูนย์ หนึ่ง สาม นะ พี แซด ศูนย์ หนึ่ง สาม ตัวนี้จะเป็นคาลิเปอร์แบบ สี่ pot สี่ สูบนะครับ จะเป็นขนาด ยี่สิบเก้าจุดห้า สอง ลูกนะครับ แล้วก็จะเป็นขนาด สามสิบสี่ สอง ลูก ที่เหตุผลที่ใช้ ยี่สิบเก้าจุดห้า กับ สามสิบสี่ เนี่ย เพื่อที่ว่าจะได้ไล่เบา แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยในการผลิตวัสดุขึ้นมา ส่วนบอดี้เนี่ยจะเป็นงาน ซี เอ็น ซี สอง ชิ้นประกบกันนะครับ ลูกสูบจะเป็นอลูมิเนียมทั้ง สี่ ลูกเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็น pin มาให้สำหรับถอดสลักผ้าเบรกจะได้ทำได้ง่ายนะครับ จะมีสลักยึด safety ไว้ให้ แล้วก็มีตัวถางผ้าเบรกมาให้ในชุดนะครับเรียบร้อย สามารถเลือกข้างได้นะครับ ข้างซ้ายข้างขวาตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทต่อข้างนะครับ จะซื้อเป็นข้างหรือจะซื้อเป็นคู่ก็ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่ารถมีดิสเบรกกี่ข้างนะเอาไปใส่ได้ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแก๊งของคาลิเปอร์สำหรับรถขนาดเล็กนะครับ ขนาดกลาง หรืออาจจะเอาไปแปลงเป็นคาลิเปอร์หน้าคาลิเปอร์หลังแล้วแต่สะดวกนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตัวโมโนบล็อกที่เป็นลูกสูบไทเทเนียม จะเป็นขนาดเรเดียลหกสิบ มิลนะครับ แก๊งนี้ แล้วก็จะเป็นขนาดสำหรับรถคลาส ซี ซี ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ รถเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามา คาลิเปอร์หลัง และคาลิเปอร์หน้า นะครับ ก็ชอบตัวไหนสนใจตัวไหนสามารถสอบถามเข้ามาในเพจได้นะครับ Accossato Racing Thailand สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ